กองพันทหารช่างที่ 6 เป็นกองพันทหารช่างสนามของกองพลทหารราบที่ 6 จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 53/23 ลงวันที่ 4 เมษายน 2523 จึงถือวันที่ 4 เมษายนของทุกปีเป็นวันสถาปนาหน่วยที่ตั้งหน่วยอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด โดยจัดตั้งหน่วยตามอจย 5-15 ประกอบด้วยหน่วยขึ้นตรงดังนี้ กองร้อยกองบังคับการและบริการ กองร้อยทหารช่างสนามที่ 1 กองร้อยทหารช่างสนามที่ 2 กองร้อยทหารช่างสนามที่ 3 กองร้อยทหารช่างสนามที่ 4 โดยกองร้อยกองบังคับการและบริการ กองร้อยทหารช่างสนามที่ 3 กองร้อยทหารช่างสนามที่ 4 มีที่ตั้งปกติถาวรอยู่ที่เดียวกันกับกองบังคับการกองพัน กองร้อยทหารช่างสนามที่ 1 มีที่ตั้งหน่วยอยู่ที่ค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี กองร้อยทหารช่างสนามที่ 2 มีที่ตั้งหน่วยอยู่ที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มีภารกิจตามอจย คือเพิ่มพูนประสิทธิภาพการรบของกองพลทหารราบที่ 6 โดยการปฏิบัติงานช่างทั่วไป โดยมีขีดความสามารถในการวางแผนการอำนวยการและกำกับดูแลในหน้าที่ฝ่ายอำนวยการทหารช่าง การลาดตระเวนทางการช่าง สร้างซ่อมแซมบำรุงถนนที่ลุยข้ามทางระบายน้ำ สะพานเครื่องหนุนมั่นและเครื่องหนุนลอย แพส่งข้ามสร้างเครื่องกีดขวางรวมทั้งดงระเบิดสร้างที่บังคับการและที่มั่นตั้งรับทำการก่อสร้างในสนามโดยทั่วไปรวมทั้งการสร้างสนามบินและสนามหอทำลายและรื้อถอนเครื่องกีดขวางรวมทั้งดงระเบิด จัดเจ้าหน้าที่ทหารช่างและเครื่องมือสายช่างสำหรับการข้ามลำน้ำต่อหน้าข้าศึก จัดการบริการและส่งกำลังสายช่างรวมทั้งทำการประปาสนามได้4ชุดทำการรบอย่างทหารราบได้เมื่อจำเป็นยิ่ง เกียรติประวัติที่สำคัญของหน่วย มีผลงานเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น โดยรับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันประเทศตลอดจนภารกิจด้านความมั่นคงภายในหลายครั้งดังนี้ ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2526 จัดกำลังร่วมผลักดันกองกำลังต่างชาติยุทธการช่องพระพลัยบริเวณเนิน 642 อำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษ จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าร่วมผลักดันกองกำลังฝ่ายตรงข้ามตามแผนยุทธการ ยุทธการ D8 พื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ยุทธการ D8/2 พื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ยุทธการ D8/3 พื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี แผนยุทธการพิฆาตไพรีไพรีพินาศพิทักษ์ปัตตภีบริเวณเนิน 538 ช่องโอบกอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ แผนยุทธการ D9 และแผนยุทธการเผด็จศึกบริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ปฏิบัติราชการในกองพันทหารช่างเฉพาะกิจที่ 2 สนับสนุนกองกำลังสหประชาชาติในประเทศกัมพูชา ร่วมปฏิบัติราชการในกองกำลังรักษาสันติภาพในติมอร์ตะวันออก ร่วมปฏิบัติราชการในกองร้อยทหารช่างผสมไทยบุรุนดีณประเทศบุรุนดี ร่วมปฏิบัติราชการในกองร้อยทหารช่างกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูณประเทศซูดาน การปฏิบัติงานก่อสร้างในที่ตั้งปกติ การปฏิบัติภารกิจราชการสนามชุดทหารช่างกองกำลังสุรนารี จัดกำลังพลปฏิบัติภารกิจในหน่วยตรวจค้นและทำลายทุ่นระเบิดหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 3 จัดชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดสนับสนุนภารกิจ การจัดกำลังถวายความปลอดภัยพระบรมวงศานุวงศ์ปักปันเขตแดนไทยลาวและกัมพูชา จัด2กองร้อยทหารช่างสนามสนับสนุนกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 ปฏิบัติตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถ 551 โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ งานด้านพัฒนาประเทศ งานโครงการพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำตามนโยบายของรัฐบาล การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติธรรมชาติ การพัฒนาคุณภาพชีวิต งานด้านการปลูกฝังและเสริมสร้างอุดมการณ์ทางทหาร โดยหน่วยมีแนวคิดและเจตจำนงอันแน่วแน่ว่าในการปฏิบัติงานของหน่วยเราจะทำเพื่อเกียรติของทหารช่าง ศักดิ์ศรีของหน่วย หน้าที่ของแต่ละคนที่ได้รับมอบหมาย สามัคคีของหมู่คณะตลอดจนครอบครัว
สวดมนต์ อวยชัยเพื่อนจงปลอดภัย ยงยืน เกิดมาใช่อื นเพื่อผืนดินไทย เพื่อผืนดินไทย